เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 พลโท บุญสิน พาดกลาง แม่ทัพน้อยที่ 2 ได้เป็นประธานในการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพน้อยที่ 2 ณ สนามกีฬาหน้ากองร้อยกองบัญชาการกองทัพน้อยที่ 2 ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลระหว่างกำลังพลภายในหน่วย และการนี้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ได้ทำการแข่งขันกีฬาร่วมกับกำลังพลทุกนาย เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ และส่งเสริมการมีส่วนร่วม ตลอดจนให้กำลังพลได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลจากยาเสพติด ทั้งนี้แม่ทัพน้อยที่ 2 ได้มีดำริให้จัดการออกกำลังกายลักษณะเช่นนี้เป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ เพื่อให้กำลังพลมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยทั่วหน้ากัน